มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย <laughs> นะ มาค่ะ มากิน กินนกหมดเป็นตัวนะคะ วันนี้ Yai ต้อยจะกินนกนะคะ เป็นตัวเลยนะคะ จะกินตอนนี้ไหมลูก ฮะ ลูกก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอลิฟดองกับแกล้ม แซ่บถืกกัน เผ็ด นก บ้านเฮาสิแม่นนกอีหยังบ่จ้า บ่รู้ แซ่บ มันก็คือเนื้อไก่เนื้อนก อามีนอยากกินก็มากินเนาะ ลูกก็มาพอดี ข้าวอยู่ในไมโครเวฟอะเหรอ จะเอาไข่ต้มด้วยไหม สลัดอยู่บนโต๊ะ ตักเอาเลยลูก เอาโอลิฟดองนะ โค้กอยู่เนี่ย อยู่ตู้เย็นเนี่ย เนี่ย แขนจะไปถึงยังซ้ำ กินเปล่าๆ เลเบส ฮะ มิน สบายดี อยู่คนเดียวเหรอข้างบน นั่งอยู่คนเดียว ดูทีวีดูอะไร เอาโอลิฟไหม เป็นกินเปล่าๆ พี่น้อง แซ่บ ตัวหนึ่งมันบ่แพง ตัวหนึ่งประมาณดีนาร์ 500 ใช่ไหมลูก อันนี้หรือ 2 ดีนาร์ บ่แพงเลยพี่น้อง เห็นอยู่ตลาดขายอยู่ประมาณตัวละดีนาร์ 500 คันคิดเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณเกือบ 30 บาท เราคิดเป็นเงินอยู่นี่คือจั่งมันถืก เราคิดเป็นเงินไทยเฮามัน 30 กว่าบาท เกือบ 30 22 27 28 บาทประมาณ แซ่บแซ่บ เขาเจ้าสิมีพริกทอดเป็นเครื่องเคียง โอลิฟดอง สลัดบ้านเขา Yai ต้อยถนัดแบบนี้ ถนัดกินผักสดกลับคือบ้านเฮา ปลาดุก ก็กินได้ กินแซ่บอยู่ แต่ว่าบ่มักกินจ้ะ เหมือนว่าตักมาหน่อยๆ ก็ยังกินบ่หมด อิ่ม คือจั่งมันบ่จวดบ่จาดคือแนวกินบ้านเฮา ตำแซ่บตำนัวจ้ะ เนาะ ลาไปส่ำนี้ละจ้ะ กินบ่หมด มันอิ่ม มันเลี่ยน ขนาดเฮ็ดเผ็ดเด้นี่ ผมยังมีความรู้สึกว่ากินหลายกว่านี้บ่ได้ พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ